ยายอยากเห็นที่สุดในโลกเลย
สวัสดีชาวลูกทุ่งสแควร์ด้วยนะครับคุณและพบของคนลูกทุ่งใจกลางกรุงเทพในวันนี้นะครับ
เราอยากเห็นที่สุดในโลกพะนะ ยายอยากเห็นที่สุดในโลกพะนะ
ผมยินดีต้อนรับจาก
ยาย
อยากเห็นที่สุดในโลก
แมนอยากเห็นที่สุดในโลกทำไมถึงอยากเห็นที่สุดในโลกถามแล้วมึง
ร้านไหนครับ
บอสโจเป็นที่หนึ่งของยายเลยนะ
โอ้มาให้กอดสักครั้ง
เอาอีหลี
นี่ครับ
น้องหนูหญิงเบิ่งมาแต่จะพอไปเอาหยังหยังหยังเบิ่งหมดเลย
เอฟ ซีอยากเห็น อยากเห็นบอสโจที่สุดในโลก
อ่า
ไอ้ยายเนี่ยลูก
ครับ
ปลื้มครับปลื้มครับ
โอ้ยบุญวาสนามาเห็นอีหลี
ถูกต้องครับวันนี้เรามาสนุกร่วมกันนะฮะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันดีกว่า
โอ้ยรอก็ตกเนาะรอตัวจริงนี่รอเด้ ไอ้เห็นน่ะ
กล้องตัวนึงเลย
แล้วเห็นก็เป็นเนาะอยากได้
ถูกต้อง
เออนี่ไอ้
โอ้โห
เนี่ยตัวจริงรอหลาย
ต้องบอกว่ามาตั้งแต่แนวอีสาน
เนี่ยยืนค่อยจะจับ
นะฮะกับแนวใต้เลย
ความ
ครับผม
โอ้ยพวกเขาจะเม็ดออกที่พี่กับเท่าเท่า
โอ้โห
อ่า
อ๋อแอนก็มานะ
โอ้ยขอบใจหลายๆนะลูกเด้
คุณโตก็มา โอ้โหมากันเยอะเลยวันนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะเพียบพร้อมกันมากๆเลยที่ได้เจอกันในวันนี้นะฮะ
อยายเบิ่งมือยายก็มีความสุข เฮ็ดให้บอกยายมีความสุข
โอ้ยยังไงพ่อยายมีความสุขกันมา
เออเอาอีหลีเฮ็ดไปโลด
หยิบไมค์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดกันอยู่นะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ลูกทุ่งสแควร์นั่นเองครับ
เฮ็ดให้ผู้เฒ่ามีความสุขหนูได้บุญนะลูกเด้อเฮ็ดไปโลดเฮ็ดไปโลดเฮ็ดไปเลย
ใช่แล้วครับผมเพราะว่าเราเนี่ยนะฮะมีการพบของคนลูกทุ่งกลางกรุงเทพเป็นกันเป็นประจำอย่างนี้เนี่ยเราต้องประกาศให้โลกรู้กันหน่อยว่าคนลูกทุ่งมีร้านที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ
เดียวเบิ่งได้แต่อ้วน เออทำนี่ก็ดีพอแล้ว
ตัวจริงบ่อ้วนปานใดครับ
เริ่มขนลุกเลยนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณลูกทุ่งสแควร์หน่อยแล้ว
ครับสวัสดี ครับครับ
อ้าววันนี้ฮะเรามีแจกช่วงทองในช่วงท้ายงานกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ช่วงทองต้องทำยังไงครับพี่บอย ห้า ครับ
นี่คือห้องแต่งตัวเหรอ
ต้อง
แคบจัง
ผมอยากจะสอบถามพี่แองจี้นะครับว่า
ใช่ครับเราไปอยู่นะ บริเวณ
เมื่อคืนทำไมถึง
ข้างหน้าเนี่ย
พากันไลฟ์สดกินข้าวตีห้าครับ
ก็สามารถรอหย่อนได้เลยแล้วก็ช่วงท้ายงานมารอลุ้นด้วยกันนะครับรอเต็มที่รอลุ้นนะฮะอย่าเพิ่งหนีกลับบ้านเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ช่วงทองแล้วตัวคุณไม่อยู่ถือว่าผิดเลยนะฮะ
มันเหนียว ขายบัตรด้วยนะเมื่อคืนเนี่ย
เอออยู่ในนี่แหละ
ใช่ฮะ
มีเพื่อนกินแล้วก็กินกันแล้ว
มีใครอยากได้ช่วงทองกันบ้างครับ
บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ
เสียงเบานะวันนี้ รอบที่แล้วดังกว่านี้นะขอเสียงคนอยากได้ช่วงทองอีกครั้งหนึ่ง
เอฟซี ด้านหลังขอสงวนสิทธิ์นะครับไม่ให้
เอาละ
คนภายนอกเข้านะครับ
แล้ว
โอ้ เอฟ ซี รอ มา เออ
บรรยากาศ คนหลาย
ใช่ครับขอบคุณ ถูกต้องครับ ครับ
ติดตาม Victory Point นะคะนะแล้วก็ผู้สนับสนุนนะคะที่สนับสนุนพวกเรานะคะหลายๆสินค้าเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะชาหมักคอมบูชาเฮเว่นชาหมักเฮเว่นดื่มกับอะไรก็อร่อยค่ะ
ใช่ ขอบคุณกาแฟเลดี้ตามเลดี้หุ่นดีสุขภาพดีง่ายครบจบในซองเดียวครับ
ยาสมุนไพรตราชเอนะคะยาดมสมุนไพรตราชเอนะคะยาดมตราสีเขียวหอมสดชื่นกลิ่นสมุนไพรค่ะ
เรดบูสมุนไพรบำรุงร่างกาย
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมผิวเพียวจบทุกปัญหาเส้นผมด้วยสมุนไพรไทยไร้สารเคมีค่ะ
ปุ๋ยตราหมูวัวพันธุ์ไทยครับปุ๋ยเต็มสูตรต้องตราหมูวัวพันธุ์ไทยต้นใหญ่โตไว
ห้องแต่ง ห้องแต่งตัวทำไมแคบจัง
เราแต่งหน้ามาดีกว่า
ผลผลิตเต็มเต็ม
เออ
สตรีนะยาน้ำสตรีเมโลเพื่อสุขภาพของสตรีค่ะ
ยาสเปนตราหนังฟ้าหากยุงกินหญ้าหนังฟ้ากินยุง
ฮะ
ซูเปอร์ครีมน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรยิ่งใช้ยิ่งสะอาดล้ำลึกค่ะ
สบู่ซาเย่เสน่ห์แห่งผิวพรรณครับสบู่น้ำนมเกรดพรีเมียมเสน่ห์แห่งผิวพรรณ
เครื่องสำอางนาโนของหวานจากธรรมชาติสู่ผิวคุณค่ะ
ดีเซเว่นครับ ดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายครับ
ว้าวนะและจะบอก
ครับผม
หอมแหมมมาฮอดแล้วครับ
โควิด ไนน์เก้า ที่ผ่านมาจนกระทั่งลูกทุ่งสแควร์ของเราเนี่ยกลับมามอบความบันเทิงใจกลางกรุงแบบนี้นะคะพี่ช้างรู้สึกยังไงบ้างที่แต่ละครั้งเนี่ยลูกทุ่งสแควร์ได้รับการตอบรับจากศิลปินค่ายเพลงอย่างที่มาแบบโชว์บนเวทีนี้รวมถึงแฟนๆที่มากันแบบหนาแน่นขึ้นทุกครั้งเลยค่ะพี่
ก็
ถามบอสเลยถามบอสเลย
คงจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะดีใจแทนทีมงานก่อนผมได้เป็นภาพลูกทุ่งรักไทยเนาะแล้วก็การที่เราทำในเวทีแห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดหลังจากโควิดเราก็หายไปสามปีนะครับพอเรากลับมาใหม่เนี่ยเราก็มาทบทวนกันนะครับเพราะว่ามีการเรียกร้องมาเยอะทั้งจากศิลปินค่ายเพลงแฟนเพลงว่าเมื่อไหร่ลูกทุ่งสแควร์จะกลับมาเพราะตอนนั้นถ้าจำได้เมื่อปลายปีที่แล้วตุลาก็เริ่มจะเห็นเหตุการณ์เริ่มจะคลี่คลาย นะครับแต่เราก็กำลังดูอะไรบางอย่างเพราะว่าการทำกิจกรรมเนี่ยต้องประสานกับหลายคนมากนะครับแล้วก็ พอเรากลับมารอบนี้ก็ไปทบทวนดูว่าอะไรที่เป็นข้อบกพร่องอะไรที่ควรพัฒนาแก้ไขก็มาจากพวกเราเนี่ยแหละนะครับก็เลยมีการปรับจะเห็นว่าลูกทุ่งสแควร์กลับมารอบนี้เนี่ยคึกคักตั้งแต่วินาทีแรกเลย
สวัสดีครับ
โอ้โห
นะครับ
ไม่มียั้งเลยทีเดียว
เป็นความดีใจครับดีใจมากครับ
และเช่นเดียวกันวันนี้ก็คือจะมาตั้งแต่นาทีแรกจนแบบว่า
เกือบสุดท้าย
หยดสุดท้ายจริงๆนะคะและที่สำคัญค่ะพี่ช้างอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ภาคภูมิใจกันมากๆก็คือ
ใช่
เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยของเรานะคะกับสโลแกนฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเป็นปีทองของแฟนๆแบบหนาแน่นมากแล้วเรตติ้งเพิ่มด้วย
คนสวยมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นนี่ขอขออย่างหนึ่งก่อนได้ไหมดูเช็คก่อนว่ามันเป็นเรตติ้งที่เราเห็นอยู่จริงว่าขอเสียงปรบมือดังๆกรี๊ดดังๆอีกทีนะ อีกทีนึงให้กับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบด้วยนะครับ
ครับ รูปอันดับสองในตอนนี้นะ
แล้วก็ อย่างที่ช้างบอกว่าเราเป็นทีมงานที่ทำงานกันอยู่นะทีมงานอยู่เบื้องหน้าทีมงานอยู่เบื้องหลังก็ทำงานกันอยู่เนี่ยคงไม่มีอะไรดีใจไปกว่าการที่เราทำรายการ และมีคนฟังเราเราทำรายการแล้วมีคนมาดูมาร่วมกิจกรรม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราช่วยตัวเราเองไม่ได้หรอกมันต้องมีหน่วยงานวงการโฆษณาที่ต้องเป็นคน research หรือไปทำวิจัยมา ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคลื่นเราเนี่ยขึ้นสู่คลื่นอันดับสองนะของกรุงเทพมหานครหมายความว่ากรุงเทพมีวิทยุอยู่สี่สิบคลื่นที่เป็นคลื่นหลักเราขึ้นไปเป็นอันดับสองเมื่อหกเดือนที่แล้ว ก็ดีใจหลังจากนั้นก็เราก็เห็นอยู่ตลอดเวลาว่าเราค่อนข้างจะอยู่เขาเรียกว่าเวลาอยู่ก็อยู่ถาวรไม่ให้ไม่ให้ใครไปแย่งแล้ว แล้วก็ก็มีความดีใจนะครับที่วงการโฆษณาได้โทรหาพี่ช้างเพราะว่าพี่ช้างก็ทำเรื่องการตลาดอยู่ด้วย ก็เห็นว่าเขาบอกพี่ช้างคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบตอนนี้เนี่ยทำอะไรมันจะขึ้น ผมก็งงว่าถามเรื่องอะไรแต่ว่าเขาบอกพี่ลองไปดูข้อมูลภายในสิก็ปรากฏว่าคลื่นเราอ่ะ
ฮะ ออกมาอยู่ตี
มันมีตั้งแต่ประมาณหกเดือนที่แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำกิจกรรมลูกทุ่งสแควร์มาแล้วมาเนี่ยมีประชากรลูกทุ่งในกรุงเทพเพิ่มขึ้นทุกเดือน บางเดือนห้าหมื่นคน บางเดือนสามหมื่นคน บางเดือนบอกสามหมื่นคน รวมแล้วหกเดือนเนี่ย มีคนมาฟังคลื่นเรามากกว่าสามแสนคน เพิ่มขึ้นจากเดิมที่พวกเรามีว่าไม่มีอะไรเลยว่าพี่ช้างดีใจขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณครับ สุดยอดพี่ช้างครับอีกหนึ่งคำถามนะคือผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสนุกกับงานลูกทุ่งสแควร์ในปีนี้มากๆและเชื่อว่าหลายคนคาดหวังปีหน้าแต่พี่ช้างถ้าเกิดว่าในปีหน้าเนี่ยลูกทุ่งสแควร์ของเราจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาสุดท้ายของเรามีอะไรให้แฟนๆทิ้งท้ายบ้างครับ
ด้านหลังเวทีตอนนี้ครับพี่น้องครับ ศิลปินกำลังแต่งตัวนะครับ แต่ว่าเอาแมมแต่งตัวมาแล้วครับตอนนี้ครับ หญิง
จริงๆแล้วในถ้าจะบอกว่ารู้ว่าหรือว่าในปีหน้าเราจะที่นี่เป็นยังไงบ้างแน่นอนเราคงเจอกันทุก
นะครับ